สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมช่อง108อีสานบ้านนาครับผม สำหรับวันนี้ครับผมจะพามาชม ไม้มงคลที่ เกี่ยวกับชีวิตเราโดยตรงเนาะครับผมคือ ไม้มงคลที่ทุกคนกินอยู่ทุกมื้อเนาะครับผมก็คือข้าวครับผมนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งเด้อครับผมแต่ก่อนอื่นที่ เราจะไปเบิ่งก็ จะเดิน ไปชมเบิ่งครับผม พวกไม้มงคลต่างๆไปนำครับผมเพราะว่า อันนี้ที่ผมปลูกไว้ บริเวณ ข้างๆนาข้างๆสวนครับผม เป็นไม้บ่ค่อยกับมีกระแสแรงมากนักก็คือนี่ครับมันด่างครับผมพี่น้อง มันด่างนี่ก็ขายได้อยู่ได้พี่น้องแต่ว่าก็บ่ได้ราคาหวือหวาแห้งปานใด เลยก็คนก็ ตีเป็นไม้นอกกระแสเนาะจริงๆแล้วเพิ่นมีความสวยงามแล้วก็กินได้เด้พี่น้อง มันด่างนี่ที่จริงแล้วเพิ่นกินได้หัวเพิ่นน่ะก็จะ ถ้าผู้ใดเคยกินมัน5 นาทีเนาะพี่น้อง กะ แซ่บคือกันได้ครับผมแซ่บคล้ายๆมัน5 นาทีครับไปมกเนาะยามหนาว นี่จะมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องสำหรับคนที่อยากปลูกอนุรักษ์เนาะพี่น้องกับบ่ได้เน้นขาย ปานใดครับผมนี่ก็ แม่เพิ่นมาปลูกไว้ นี่ครับพวกฟักทองเนาะครับผม เดี๋ยวจะ ให้ชมไปเรื่อยๆเบิ่งก่อนครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่ง นาข้าวปลูกต้นเดียวครับผมซึ่งได้ผลดีครับผมจะบ่สดปานใดเพราะว่ายัง บรรยากาศยังเช้าอยู่เนาะแล้วก็หมอกเพิ่นค่อนข้างที่จับหลายพี่น้อง แต่ถ้าช่วงบ่ายๆนั้นนะสีเพิ่นจะจัดจ้านพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งใกล้ๆครับผมสีเพิ่นจะจัดจ้านได้ครับผมงามครับผมมันด่างครับผมเป็นพุ่มตะการตา นี่ครับ อีกต้นหนึ่งครับผมอันนี้ผมปลูกลงดินไว้เลยครับผมเพราะว่า บ่ค่อยได้ขายพี่น้อง นานๆทีจะมีคนซื้อจักกระถางหนึ่งก็เลยบ่ได้ทำ อัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งครับผมเพราะว่า บางคนก็จะว่าโอ้ยเอาคลิปยังมาให้เบิ่งเนาะคือเห็นเต็มบ้านนึงนะครับผม ก็เลยให้บ่ได้ ทำการอัดคลิปให้เบิ่งเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือ มาให้ชมเบิ่ง สำหรับคนที่บ่เคยเห็นเนาะสำหรับคนที่เคยเห็นแล้วก็คือเป็นเรื่องปกติธรรมดาก็ชมเบิ่งก็ได้ครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปย่างเลาะ นี่ครับมาชมเบิ่งครับผมพ่อแม่พี่น้องสำหรับคนที่ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญได้พี่น้องอันนี้เป็นเรื่องสำคัญกว่าไม้ด่างอีกครับผมที่จริงแล้วแต่ว่าคนบ่ให้ความสนใจมันเด้เพราะว่า เพิ่นราคาถูกเนาะข้าวคู่มื้อนี่รู้สึกว่าจะราคาถูกเหลือเกินที่เพิ่นไปขายเมื่อวันก่อนนั่นก็ราคายังบ่ถึง10 บาทเนาะ เป็นราคาที่ น่าตกใจพี่น้องทั้งๆที่นาเราก็ทำยากยากเลยพี่น้อง ถ้าผู้ใดได้ทำนาประจำก็จะรู้ว่ามันยากแต่ว่าสำหรับมื้อนี้จะมานำเสนอ ในการเปรียบเทียบเนาะพี่น้องระหว่างนาดำกับ นาหว่าน เนาะว่าจะแตกต่างกันส่ำใดแต่ว่าอันนี้พิเศษแน่ก็คือ ผมลองปลูก เป็นข้าวต้นเดียวดูเนาะพี่น้องเอาไอ้ต้นกล้าต้นเดียวนะแม่พี่น้องมาดำเบิ่งพี่น้อง ถ้าไปชมเบิ่งข้างล่างครับผมนี่ครับ ดำนาต้นเดียวได้ผลดีปันเดครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับผมนี่ครับ ปรากฏว่าเพิ่งกระแตกกอดีอยู่ได้พี่น้องนี่ครับผม ที่ผมนับเบิ่งคร่าวๆนั่นก็ กอนึงก็จะได้ประมาณ10 หรือ 20 ต้นครับผม อันที่แรกที่ผมดำนะคือเป็นก้าต้นเดียวเลยได้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นแตกกอออกครับผม นี่ครับฝั่งนั่นอีกฝั่งนึงก็จะเป็นดำ2ต้นพี่น้องนี่ครับเป็นกอดีขนาดพี่น้อง นี่ครับผมจะปักหลักอันนี้ไว้เป็นเขต นี่เนาะครับผมแต่ว่าสำหรับบางคนบางท่านเนาะเพิ่นอาจจะบ่เชื่อครับผมเดี๋ยวผมพา ย้อนภาพกลับไปเบิ่งตอนที่ดำก่อนก็ได้พี่น้อง เพราะว่า อันนี้คือบริเวณเดียวกันเลยครับผมนี่ครับ ต้องย้อนกลับไปตอนที่ดำเนาะ เผื่อบางคนยังบ่ได้ชมคลิปก่อนหน้านี้ที่ ผมทำการถ่ายทำไว้เนาะพี่น้องเดี๋ยวผมพาย้อนเวลากลับไปครับผม สาธิต การปลูกข้าวต้นเดียว นี่ครับไม่ต้องเอาห่างแห้งไปไหนได้ครับผมเพราะว่า เผื่อมัน บ่ค่อยแตกกอเขาจะบ่ได้เสี่ยงนะครับผมนี่ครับ ผมเคยเฮ็ดการทดลองอยู่ปีนั้นมันแรงครับผมตายเมื่อครับผมก็เลยเอา มาลองเบิ่งใหม่ครับเอาต้นฤดูกาลทำนาเลยเนาะครับผม นี่ครับเขาจะปักดำไปเรื่อยอย่างนี้เด้อครับผมบัดนี้ พอมันฟื้นตัวได้ปุ๊บ มันก็จะแตกกอ มันจะเป็นคือคำเพิ่นเว้าบ่เพราะว่าผมเบิ่ง ในที่ปราชญ์ชาวบ้านเพิ่นทำมาเพิ่นว่าได้ผลดีนะครับผมก็เลยอยากลองเบิ่ง เราต้องพิสูจน์เองด้วยตัวเองนะครับผม นี่ครับเขากระดำคือปกตินี่แหละครับผมแต่ว่าบ่ต้องดำห่างปานใดครับผม นี่ครับ มันคือแปลงสาธิตของผมครับนี่ทดลองไปนำกันเด้อครับผม บ่ต้องไปตัดใบมันออกครับเพราะว่ากล้านี่มันยังถือว่าอ่อนอยู่ครับ20กว่ามือ นี่ครับ ตามต้นเดียวนี่ครับผมที่ผมปักรากไม้ไว้นี่ก็ นี่แหละคือเขตมันครับผม จะได้พิสูจน์เบิ่งว่าตอนเกี่ยวนั่นมันจะบ่ลงกันเนาะครับผมว่าว่างเดเป็นต้นเดียว ส่วนฝั่งว่านนั้นก็หู้อยู่เนาะเพราะมันถี่อยู่แล้วครับผมนี่ครับ ดูในคลิปก็จะเห็นว่าผมปักลักประมาณ 2-3 ลักแต่ว่าเพิ่นล่มไปแล้วเนาะพี่น้องบริเวณทางนั้นนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะมานับต้นให้เบิ่งเลยก็ได้พี่น้องว่าเพิ่นแตกกอดีปานใดครับผม ดำนาต้นเดียวนี่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่มีเมล็ดพันธุ์ที่แพงๆหรือว่ามีเมล็ดพันธุ์บ่หลายครับผม อยาก คือ บางคนเพิ่นหัวเราะผมเนาะครับผมว่าผมดำ เข้าต้นเดียว ก็เลย เพิ่นญาติมันตายครับผม มีคนหัวเราะผม ผมก็เลยอยากมานำเสนอให้เบิ่งเลยพี่น้องครับผม เอาเป็นว่าผมจะนับให้เบิ่งเลยครับผมเอากอนี่แหละครับผมเพราะว่ามันแยกออกมาแล้วเนาะ ต้นอื่นอาจจะสับสนกันได้เนาะแต่ว่าต้นนี้เพิ่นแยกกอออกมาเลยครับผมเห็นบ่ เพิ่นแยกกอออกมาแล้วเดี๋ยวจะนับให้เบิ่งว่าได้ประมาณ จากต้นที่แตกหน่อขึ้นมาครับผมนี่ครับนับให้เบิ่งครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21ครับผม21ต้นอันนี้คือสำหรับกัวที่บัวแตกเต็มที่เลยพี่น้องนี่ครับ ให้เบิ่งเงาไปเลยครับผมอันนี้คือดำต้นเดียวครับผมพิสูจน์ให้เบิ่งครับผมแต่ว่าบางต้นก็ อาจจะบัวแตกกอหลายมันใดก็ บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องก็คือได้ผลเนาะพี่น้อง คือ สำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับ การดำนาต้นเดียวนั่นก็ ค่อนข้างที่จะเป็นอย่างที่ น่าสนใจครับผมพี่น้องแล้วก็ฝั่งนี้ก็ อันนี้หน้าหว่านก็คงจะรู้อยู่แล้วเนาะคือมันมีหลายเมล็ดบางทีมันตกผสมกัน ก็บ่ว่ากันล่ะครับผมแต่ว่าที่มานำเสนอคือ เป็นแปลงนาสาธิตเนาะพี่น้องผู้ใดสนใจเกี่ยวกับ การทำนาครับผม บริเวณที่หว่านนั่นก็จะเกิดหญ้าหลายพี่น้องนะครับ แต่ว่าบริเวณที่ดำนี่ก็ จะบ่ค่อยมีหญ้าครับผมนี่คือข้อดีของหน้าดำเนาะพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งตัวที่ดำ2ต้นครับผมพี่น้อง นี่ครับอันนี้ผมดำ2ต้นไหมครับผมพี่น้อง นี่ครับดำสองต้นก็ ค่อนข้างที่จะได้ผลดีครับผมนี่ครับ แตกกอดีได้พี่น้องครับผมนี่ครับหนาเลยครับผม นี่ความสูงเพิ่นประมาณ ตอนนี้เพียงคอพอได้พี่น้อง เกือบท่วมหัวครับผม นี่ครับดำสองต้น นี่ก็ได้ผลดีพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจ การดำนาสองต้น เดี๋ยวผมจะนับให้เบิ่งเลยก็ได้ครับผมสองต้นนี้จะแตกกอประมาณเท่าไหร่ครับผมเดี๋ยวผมจะนับลองเบิ่งพี่น้อง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19ห่วย คือแตก ดำนาสองต้นแตกได้19ต้น10กอหนึ่งแตกได้19ต้นพี่น้อง แตกกอน้อยกว่า ที่ดำต้นเดียวแต่ว่าเพิ่นจะมีจำนวนต้นที่หลายกว่าเนาะครับผมที่กว่าแล้วแต่พิจารณาเอาเด้อครับผมผลเอมัก แบบเดครับผม ระหว่างสองต้นกับต้นเดียวได้ผลคือกันแล้วก็ แบบนาดำอื่นๆนั่นผมจะพาไปเบิ่ง ข้าวที่กำลังจะเกี่ยวมื้อนี้เนาะพี่น้องแล้วไปนับต้นเบิ่งใส่กันเลยพี่น้องมาให้ชมเบิ่งนาหวานพี่น้องมีแต่หญ้าเด้อพี่น้อง ถ้า มันแห้งหลายนั่นจะเกิดหญ้าหลายกว่าข้าวอีกพี่น้องนี่ครับที่มองไปเป็นนี่มีแต่หญ้าได้พี่น้องเห็นบ่ครับผม นี่ครับมันแตกต่างกันได้ครับผมก็นาดำครับผมนี่ครับฝั่งนี้เอาดำเอาครับผม อันนี้คืออีกฝั่งนึงที่บริเวณที่ผมนับเมื่อกี้นี่ครับผมนี่ครับ หนาตึ๊บเลยครับผมพี่น้อง ครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง ข้าวที่กำลังจะเกี่ยวมื้อนี้ครับผม พาเลาะทุ่งครับผมมื้อนี้สำหรับ พ่อแม่พี่น้องที่มารับชมครับผมพาเปลี่ยนบรรยากาศเบิ่งเด้อครับผมเชิงเปรียบเทียบ ในการทำนาเนาะพี่น้อง ก็คือสิ่งใดที่มันบ่ได้ผลนะก็บ่แนะนำ ถ้าเป็นนาโคกบ้านเฮานั่นก็ นี่ครับข้อเสียก็คือจะเกิดหญ้าหลายพี่น้องเห็นบ่ครับผมมองไปทางนั้นก็เดี๋ยวผมซูมภาพให้เบิ่งพี่น้อง นี่ครับ เป็นหญ้าทั้งหมดเลยครับผมพี่น้องบ่ได้ผลเลยครับผม อันนี้คือผมมีเวลามาถอนหญ้าพี่น้อง ฉะนั้น เรามาเปรียบเทียบเบิ่งถ้า ปีหน้านี่ผมอาจจะดำนา ต้นเดียวหรือสองต้นมันเสียพื้นที่เนาะพี่น้องเพราะว่าหญ้ามันคุมหมดแหม่พี่น้อง ฝั่งนี่เห็นบ่ครับผมถ้าน้ำมันถึงก็จะได้อยู่ครับผม ถ้าเป็นนาลุ่มเนาะนาลุ่มนี่ก็หว่านอาจจะได้ผลพี่น้องแต่ถ้าเป็นนาโคกนะบ่แนะนำเลยพี่น้อง ให้ดำเอาดีกว่าเนาะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปเลาะเบิ่งฝั่งนู้นครับผมที่เป็นนาดำ นี่ครับข้าวที่จะทำการเกี่ยวมื้อนี้ครับผม ก็คือ ฝั่งนี้แหละครับผมฝั่งทางนี้แหละ อันนี้ก็จะเป็นหน้าบริเวณ ที่ ผมกำลังทำการเกี่ยวครับผม จะมี บ้านนาเนาะก็จะมีบ้านญาติบ้านหยังอยู่ฝั่งพูนครับผมมองเบิ่งไปไกลๆพูนก็จะมีบ้าน เป็นบ้านญาติเนาะครับผม นี่ครับ มองไปก็จะเห็นเป็นสีเหลืองทองเลยเนาะพี่น้องครับผมบรรยากาศดีครับผมแถวบ้านต่างจังหวัดเรา แล้วก็บรรยากาศช่วงเช้าๆนี้ก็จะอากาศเย็นๆอ่อนๆครับผม นี่ครับ ฝั่งพุ่นก็จะเป็นบ้านญาติ ครับ เห็นบ่ครับ ให้ชมเบิ่งเนาะครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกฝั่งนึงครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปพูนครับผมครับผมฝั่งพุ่นครับผมเห็นสีเหลืองทองบ่ครับผม นี่ครับบริเวณเขา ที่จะทำการเกี่ยวอีกฝั่งนึงครับผมนี่ครับ มองไปก็จะเห็นสีเหลืองอลามเห็นบ่ครับผมพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็คืออยากมาให้ชมเบิ่งพี่น้อง มาให้ชมเบิ่งการเก็บเกี่ยวผลผลิตก็ ว่าจะเกี่ยวมื้อนี้แหละครับผมถ้ารถเพิ่นว่างได้ครับผม เนื่องด้วยผมบ่ค่อยมีเวลามาเกี่ยวแบบมือไหมครับผมก็สิ อาจจะบ่ทันไหมครับผมอาจจะบ่ทันในการเก็บเกี่ยวเพราะว่า อีกบ่กี่วันนี้ฝนเพิ่นจะตกเนาะได้เบิ่งกรมอุตุเพิ่นแล้วก็ จะเกี่ยวเอาไปตากไว้เพียงพี่น้องเดี๋ยวผมหาจุดที่จะนับให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งครับผม อันนี้ดำลายต้นได้พี่น้องดำลายต้นก็เลยอยากเอาตรงที่งามที่สุด เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้เปรียบเทียบเบิ่งครับผมเพื่อประกอบการตัดสินใจ เพื่อคนสนใจเกี่ยวกับการดำนาต้นเดียวครับผมฝั่งนี้มันจะเป็นกองแก้งนะครับผมเลยยังบ่อยากนับเพราะว่านับเบิ่งแล้วมันก็บ่ เล่าใจไหมพี่น้องนี่ครับผมยังบ่ถึง10ต้นอยู่ครับผมแต่ละต้นที่แตกออกมาอันนี้ดำประมาณ3ต้นขึ้นครับผมพี่น้อง ประมาณ3 4 5ต้น ฉะนั้นจำนวนที่เราดำนั้น บ่ได้เป็นอุปสรรคต่อการแตกก่อเด้อพี่น้อง ถ้าเราดำหลายก็บ่แม่นว่าสิ แตกก่อหลายพี่น้อง นี่ครับแต่ว่ารู้สึกว่าเข้าปีนี้ครับผมเต็มเม็ดเต็มร่วงดีอยู่ครับผมพี่น้องอันนี้คือเข้า นางเตี้ยเนาะเข้าอีเตี้ยบ้านเฮาเนาะครับผมเป็นข้าวดอ ภาษาอีสานบ้านเฮาครับบ่แม่นว่าภาษาบ่สุภาพเด้อครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมนับให้เบิ่งแล้วกันครับผม ว่าเพิ่นจะแตกก่อประมาณเท่าใดครับผมนี่ครับเอาตรงนี้เลยครับผมเพราะว่ามันงามไหมครับผมนี่ครับตัวนี้เพียงเอวครับผมเพียงอกครับผมเพียงอก เอาผมจะนับให้เบิ่งเด้อพี่น้องสำหรับคนที่ ทำหน้าก็จะรู้อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าสำหรับคนที่บางที่ อาจจะอยากกลับมาอยู่บ้านหรือว่าจังใดจะศึกษาไปก่อนล่วงหน้าก่อนก็ได้ครับผมเพื่อเป็น จุดตัดสินใจเนาะครับผมเดี๋ยวผมจะนับให้เบิ่งครับผม1 2 3 4 5 6 7 8นี่ครับ8ต้น เมื่อเทียบกับนาที่ดำต้นเดียวพี่น้องมันแตกต่างกันหลายพ่อแม่พี่น้องว่าบอกครับผม เพราะว่าการแตกโกนั่น ถ้ากล้าเพิ่นแก่นั่นการแตกโกนี่จะบ่ค่อยดีครับผม แต่ถ้าเป็นหน้าต้นเดียวนั่นผมแนะนำให้15วันนะให้ดำเลยพี่น้อง เลย20วันเนี่ยครับผมที่เราจากหลังจากที่เราตกกล้าครับผมต้นน้อยกระยาเพิ่นครับผม แต่ว่าเพิ่นจะแตกกอที่หลังไหมพี่น้อง อันนี้ฉะนั้นปีหน้านี่ผมประกอบการตัดสินใจได้แล้วคือ ผมจะเอาส่วนที่เป็นนาที่หวานนั้นครับผมที่เป็นข้าวเจ้านั่นผมจะ พยายามครับผมพยายามดำเอาครับผมดำเอาดำต้นเดียวสองต้นนี่แหละครับผม ฉะนั้น ความเชื่อเก่าๆของเฮาเนาะ ว่าดำหลายต้นนั่นจะแตกกอหลายกว่านั่นเป็นความเชื่อที่บางทีกับบ่แม่นว่าถูกเสมอไปครับผม เพราะว่า มันอยู่ที่ปัจจัยหลายๆอย่างเนาะพี่น้องการแตกกอของต้นเข้านั่นก็ จะต้อง เอาแต่เริ่ม ต้นที่เพิ่นต้นอ่อนๆครับผมถ้ากล้าแก่แล้วก็ใส่หลายต้นก็ได้ครับผมพี่น้อง นี่ครับตรงนี้เป็นบริเวณที่มันงามแฮงเพราะว่าขี้หมูเพิ่นไหลมาไหมพี่น้องเพียงเอิกผดได้ครับผมแต่ที่เบิ่งๆแล้วกับการแตกกอบ่หลายปานใดพี่น้องอาศัยหลายต้นเอาครับผมพี่น้อง ถ้า นับต่อต้นครับผมพี่น้องนับต่อต้นนี่ก็จะต้นนึงแตกแค่2ต้นครับผมเพราะว่าใส่บางที่ 3-4 ต้นนะครับผม อันนี้บ่ถึง10ต้นเดียวครับผมนี่ครับ แต่ละกอบ่ถึง10ต้นครับผมนี่ครับ แต่ว่าเป็นหมากดีครับผม หน้าดำนั่นก็เป็นทางเลือกโบราณ ที่ควรอนุรักษ์ไว้ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาย้อนกลับไป บ้านนาเขาเนาะ นี่คือบริเวณ หน้าที่ดำเนาะพี่น้องครับผมก็คือจะมี สิ่งที่ได้ผลและบ่ได้ผลครับผมหน้าว่านก็ธรรมดาต้องทำใจจังไหมครับผมเพราะว่าเป็นนาโคกเนาะพี่น้องแต่ถ้านาลุ่มนั่นก็สามารถหว่านได้เลยครับผม สำหรับมื้อนี้ได้เวลาสมควรแล้วเด้อขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่ติดตาม สำหรับมื้อนี้ก็ครบ 3,000 กว่าคนแล้ว ขอบคุณหลายๆครับผม แล้วก็ผู้ใดที่เข้ามาชมใหม่ยังบ่ได้กดติดตามก็เชิญเลยเด้อครับผมกดติดตาม เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงไว้ครับผมสำหรับไม้มงคลไม้ด่างครับผมสำหรับคลิปนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ